ไปต่อกันที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะครับนายชินโซอาเบะครับช่วงนี้เดินสายไปหลายประเทศในยุโรปนะครับก่อนที่ญี่ปุ่นนั้นจะเป็นเจ้าภาพการประชุม G7 ครับก็เดินทางไปทั้งอิตาลีฝรั่งเศสเบลเยียมเยอรมนีแล้วก็อังกฤษนะครับเสร็จแล้วเตรียมที่จะเดินทางไปรัสเซียด้วย เพราะว่าจะไปเจรจาพูดคุยกันถ้าดูตามหลักทฤษฎีนะฮะทางรัสเซียกับญี่ปุ่นเนี่ยยังเป็นคู่สงครามกันอยู่เพราะว่าไม่ได้มีการลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพเพื่อยุติสงครามโลกครั้งที่2แต่ว่าทางปฏิบัติอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าทุกคนก็พยายามที่จะคุยกันเจรจากันหาทางออกนะครับในรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับก็เปิดเผยว่านายอาเบะนั้น จะไปหารือกับบรรดาผู้นำประเทศยุโรปเกี่ยวกับการผลักดันเศรษฐกิจท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจของจีนนะครับที่เป็นมหาอำนาจ กำลังชะลอตัวลงขณะนี้ก็คาดว่าประเด็นนี้น่าจะถูกหยิบยกมาพูดคุยในการประชุม G7 ด้วยแล้วนอกจากนี้ครับก็จะหารือเกี่ยวกับมาตรการต่อต้านการก่อการร้ายเรียกร้องบรรดาผู้นำ G7 ประณามการกระทำของเกาหลีเหนือครับที่กำลังทดสอบอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธนะครับโดยการประชุม G7 จะเกิดขึ้น 26-27 พฤษภาคมนี้ที่เขตอิเซชิมะจังหวัดมิเอะครับซึ่งอยู่ทางภาคกลางของญี่ปุ่นก็จะมีผู้นำจากหลายชาติเข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นอังกฤษแคนาดาฝรั่งเศสเยอรมนี ญี่ปุ่นอิตาลีแล้วก็สหรัฐนะครับซึ่งระหว่างการเดินทางไปเยือนยุโรปในครั้งนี้สุดท้ายแล้วนายอาเบะก็จะไปแวะที่รัสเซียด้วยเพื่อไปเข้าพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่เมืองโซชิก็จะพูดคุยกันเกี่ยวข้อพิพาทครับในหมู่เกาะนอกชายฝั่งฮอกไกโดซึ่งรัสเซียนั้นครอบครองอยู่และญี่ปุ่นก็หวังว่าการเยือนครั้งนี้จะเป็นการเปิดทางให้ประธานาธิบดีของรัสเซียเดินทางมาเยือนญี่ปุ่นในอนาคตครับที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับญี่ปุ่นนั้นอยู่ในระดับที่มีความจำเป็นต้องเจรจากันครับเนื่องจากตอนนี้รัสเซียมีบทบาทสำคัญและเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับในการทำสงครามกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายและมีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปมีส่วนร่วมกับวิกฤตที่เกิดขึ้นทั้งในอิหร่านแล้วก็ซีเรียทางฝั่งของนายก ของญี่ปุ่นก็หวังว่าการเจรจากันระหว่างนายอาเบะกับนายปูตินนั้นจะเป็นแนวทางสำคัญครับในการแก้ปัญหาเรื่องของข้อพิพาทในหมู่เกาะคูริลซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญครับที่ทำให้รัสเซียกับญี่ปุ่นตอนนี้ยังกลายเป็นคู่สงครามกันอยู่ในทางทฤษฎีแต่ว่าทางปฏิบัติเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าเขายังไม่ได้มีการลงนามในสนธิสัญญาเพื่อยุติสงครามโลกครั้งที่2ตั้งแต่ปี 2488 ครับ